สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ เมื่อนี้อยู่กับช่องครอบครัวน้องฝนน้องเฟิร์น channel
Channel
อืมครับผมเมื่อนี้มาอีกแล้วครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตาเมื่อนี้อีหยัง
เขาเอิ้นอิหยังก่อน กุ้งอิหยังก่อน
กุ้งแช่น้ำปลาบ่แต่ว่านี่บ่แม่นกุ้งน้ำปลาเดือดบ่ลูกอี
บ่แม่น
กุ้งทะเล
หยังก็ กุ้งทะเล
เดือด
น้ำปลาร้าเดือดบ่
น้ำปลาร้า
เดือดน้ำปลาร้าบ่
จะกุ้งอีหยังเดือดผมก็บ่รู้กันเมืองเอาลาดเมืองลูก
อีหยังก็ได้ เอาบ่แนะนำตัวตี
จัดเลย เอ้ย
ลาก่อน
เดี๋ยวลาดก่อนจังแนะนำตัวลืมตัวละ
โอ้พี่น้องเป็นตาแซ่บคัก
อือ แดงใจวายเลยว่ะ
โอ้ว่าว่ากินได้บ่ครับ
ได้ครับ
โอ้โหอู้อู้ยั่วๆจ้า
มาสุผู้สุคนแนะนำตัวกันเนาะอุ้ยพอลืม สวัสดีครับพอเยี่ยมไอดอนหลังกัวครับผมอืม
สวัสดีจ้าน้องเฟิร์นจ้า
สวัสดีครับว่าช็อกโกแลตครับ
สวัสดีจ้าแม่นุชจ้า
สวัสดีจ้าน้องเฟิร์นจ้า
มา
ผู้นี้ผู้นี้หน่อยก็มูเลยนี่อืมหิวไปลูก
คือฮือฮือหมายความว่าไง
หิวแล้วเอาจัดเลยโอ้ยเหงื่อแตกแล้ว
สุผู้สุคนมากินน้ำกันเด้อครับเด้อบ่ว่าแต่อยู่ไกลอยู่ไกล
มีหยังแน่นี่
พี่น้องร่วมบ้านเฮา
มีหอดหอยนางรมน้ำบ่พอ
มาผู้บ่าวโรงงานผู้สาวโรงงานมากินน้ำกันครับ
จัดเลยลูกหอดบ่
มามาพ่อบ้านแม่บ้าน มากินกุ้งทะเลเดือดน้ำกันน้ำพอเยี่ยม
ฟังไทยฟังลาวเนาะ
เมียนครับมา
ต่างประเทศจ้ะทุกผู้ทุกคนมาเด้อค่ะมาเด้ออืม
พี่น้องทางลาวเฮา มันมีหมุงบ่าครับ
พาดบักพริกแม่พี่น้อง
อืม
พ่อมีมะละน้ำเด้อพ่อผักเกียว
ครับ
อืมพี่น้อง
อืมเรื่องใจวายเลยว่ะ
เอาซอเอามือดีกว่า
จังสีเนาะพี่น้องเนาะยำทะเลเดือดเนี่ยอ้วนอือเมืองครับเมืองพี่น้องเมืองจำเบะโอ้โอครับนี่โอ้โอ
อืม อืม ซิมมะละหน่อยก่อน อืม
อืม
อืมเข้ากันดีค่ะพ่อคมอำลำ
อืม
อืม
กุ้งตัวใหญ่
แซ่บแซ่บแซ่บอืมพอสั่นมาจ้ะ
มันเป็นยังไงสุดใส่ในหนาได้ครับแซ่บบ่มีหมูบอก
อืมแดดออกแล้วเด้อบัดนี้พี่น้อง
ผ่านบ่บ่มาสุดใส่ในหนาบ่ลูกอืมผ่านบ่ลูก
กินกลางแดดคักเลยพี่น้องบัดนี้ อ
อื
ื
ม
มแดดจ้านึกว่ามันนั่งถึงห่ม
สุดยอด บ่มีหมูบอก อืม
อืม
จัดได้ลูกจัด
โอ้ ผ่านมาแล้ว
<laughs> เผ็ดบ่ลูก
เออบ่มีหมูเลยพี่น้องมึงมึง
น้องฝนมากินกุ้งเนาะค่ะมีหอยนางรมมานำค่ะ
มึงครับมึงมึงมึงเออ
อืม
มึงครับ
เอาเลยลูกห้องนี่ก็ได้ลูก
อืมโอ้ยโอ้ยโอ้ยเออ
ไข่
จำเบะจำเบะ
กุ้งตัวใหญ่ดีเนาะพ่อเนาะ
ยั่วๆครับกุ้ง อืม
ใส่มือก่อนดอกพี่น้อง มันใหญ่โพด
ตามด้วยมะระขี้นก
อืม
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 โอเค
อืม มาละก่อน อืม มาละแก <laughs> ขอกระดาษเช็ดชูนะพ่อ
บีบด้วยความรัก
อืม
เออ
ไอ้ยะ
อืมเสียงชัดเจ๋ว อืม
อืม
สดน้ำ
มันแดด
อืม
อ้าย
มันเขากล้อง
เอ้าคือเปิดไฟแห้งนะ
แสงแห้งลูกพ่อ แสงไฟเนาะพ่อเนาะ
อืม
อืม ว่าว่าว่ามันหนังผิดหมอ
ละ ไป อุ้ยเนี่ยไม่เห็นตาเลยบัด
<laughs>
<laughs>
ดูเขาลูก
แซ่บแซ่บแซ่บ
อืม
อ๋อ
อืม ทนเอาทนเอา
ห่อนดอกแดดย่ำส่อง
บ่เหลือละแม่
มาเด้อครับเด้อมากินน้ำกันเด้อครับพ่อบ้านแม่บ้าน
อืม
ผู้บ่าวโรงงานผู้สาวโรงงาน
อืม
มาจัด ไอ้กุ้งทะเลเดือดแบบพอเยี่ยมนะครับเนี่ยบ่มีหม่องบอกสุดยอดเลยครับ สั่งเพิ่นกินเลยครับ บอกว่าเอากุ้งทะเลเดือดแบบพอเยี่ยมนี่ครับโอ้ยโอโอนี่ครับแซ่บ
เฮ็ดกินเองพ่อเฮ็ดเอง
บ่มีหม่องบอก
จ้ะ
อืม
บรรยากาศมันตัวเฮาตอนแรกมันครึ้ม
เนาะ กลุ่ม
ง่ายง่าย
อืม
เออเริ่มอ่อนแล้ว
อืม
อืม
ครับพี่น้อง บอกพริก อืม
อืม
บีบมะนาวเหมือนพอกันเด้อ <laughs>
ได้เลยไหม ความรัก อืม
อืม หอม
บ่มีหม่องบอก มาไหมครับแม่เฒ่า
มาเด้อจ้ามาเด้อมาเด้อ
ครับผมเห็นแม่เฒ่าแม่เฒ่า มาแต่ไสครับ
ก็พาแม่มาจ้องลอกจูหันเขาก็ไปเบิ่งงัว
อ๋อครับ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 
จ้า
มันจะไปพูดอีก
ครับผมครับครับ
จ้า มามากินน้ำกัน
แล้วแซ่บบ่ได้ที่กันหน่อย แล้วอธิษฐานอยู่หัน นอกไป
ลงเฟซ
มาครับพี่น้อง
กุ้งกินแหม่ซิมมึง
มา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 
เอาช้อนมาชิมจังมา
เขามานี่นะ
นี่
เขามาหาลูกเขยเนี่ย
ที่ลองเฟซน้ำเขาบ่เฮ็ดให้หยังบ่ดีอยู่
ทุจ้าก่อนทุจ้าก่อน
ก็จ้า
ผู้ใดเป็นผู้ใด
จ้าแล้ว
แม่อ้ำจ้ะแม่อ้ำ
แนะนำ
แนะนำแม่อ้ำมิเขมาจ้า
จ้า เก่ง
อายามึง
ฮะ
อายามึง
ขยะยังไง อายะ
เอา
เอา
จัดแม่เฒ่าจัดเลย
จ้าจะใช้ถั่วช้อนแน่กินช้อน
นี่เนี่ยนี่เนี่ย
เออรถเออดี
ใหญ่หน่อย
คือก่อนบักไงแต่นายบาดนี่
นั่นแหละจับกินเลยแม่เฒ่า
เอาเลย
ตายจับกิน
โอ้ครับครับนี่แม่เฒ่า
กุ้งกุ้งทะเลเดือด
ลองมึงกุ้งทะเลเดือด
กุ้งสดมันเป็นกุ้งสด
กุ้งสดเราก็บ่ฮู้กินยัง
อ๋อ
มันเสียอันนี้มันอันนี้นะ
ครับ
อืมกันว่า
ครับผม
ต้อง
เป็นเพิ่นบ่มักเป็นกินดิบบ่ได้เนาะครับเนาะ
บ่กินดิบบ่ได้ค่ะ
ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะครับเนาะ
ขออภัยค่ะ
ครับครับผมครับ
อันนี้ผู้เฒ่าแล้วอายุ
ครับ
หกสิบเจ็ดแล้วจ้า
ครับอืม
ขอบคุณค่ะเขาไปก่อนเด้อค่ะ
ครับผม
จ้า
ตัวหมด
โอเคแม่เฒ่า
ไปอันตัวไปพุ่นเนาะ
ขี่รถดีๆเด้อแม่เฒ่า
บ่ต้องห่วงคิดจังซี่แต่ยังมาบ่ฮู้ว่าเขาตายสูบน้ำใส่เขาเนาะ
อืม คือว่าของสันเนาะบัด นะครับ
ขอโทษขออภัยด้วยค่ะ
ผู้เฒ่าไปมาเมืองงัว
เพิ่นอยู่ทงมันอยู่ทงบ่
อืม
หน้าเพิ่นอยู่นี่
อืม บ้านเพิ่นเคยเว้ากันนะครับ เคยม่วนนำกัน
อืม อืมอาบน้ำอยู่ <laughs> แต่บ่ลูกจัดเลยลูกเอาข้าวโมโอโหลด
สุดใส่ในหนาเลย
อืมพักกับเบิร์ดบันนี้พี่น้อง
คือเปิดไฟแห้งใช่ปะ
ไฟเย็นเนาะป่ะ
ฮะไฟเย็นสิ
เนี่ยล่ะบรรยากาศมันหลอกลวง
โอ้ยเครื่องอันนี้เด้อบันเครื่องเปิดไฟแห้งเครื่องอากาศอืมสุดยอดเลยอืม
อืมมะละขมดีอืม
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บพี่น้องอืมเพชรบ่ลูกว่าเพชรบ่ลูก
เป็นหยังคือ
ห้องไห้แล้วว่าว่าห้องไห้แล้ว
อิ่มน้ำ
อิ่มแล้ว
โอ้ยบ่มีมึงบอก
อืม
ลาก็อิ่มแล้ว
อืมแซ่บแซ่บพี่น้องพักกับเบิร์ดบันนี้พี่น้องเลือดระบกันมาตะมาละ
อืม
อืม
กูมันตัวใหญ่
เริ่มแล้วพี่น้อง เริ่มออกหูแล้วเออปวดปวดหัวสมองบันสุดยอดเลยลูกเอ้ย
สด
จัดจานดี
แซ่บเนาะพ่อเนาะ
แซ่บ บ่มีมึงบอก
เข้ากันดีคักน้ำปลาร้า
เอ้ยนี่ไหม นี่เด้อพี่น้องเด้อนี่ อืมลูกอม ลูกอมลูกไง
เราสิขวมเอง <laughs> มอมี่หมองหมอก เบเบอร์
เออ เฮ้ย หนาว
อืม อืม
ขอสดสดสด ยิ่งเผ็ดยิ่งสด
อืม
อิ่มละ
เผ็ด
ขอมาละอีกจังหน่อยนะ
ว่าอิ่มไป
อืม
บ่ไหวแล้ว
สดน้ำกันด้วยพอเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเลยเอาเลยแม่
อืม
เอาบ่
พี่น้อง แบบคัก
แซ่บครับผม
เอาไว้มือกล่องแน่นอนนี่เนาะให้ไว้ตากล่องนะ
บ่มีมงบอก สุดใส่ในหนาดครับ
อืม
เสียบ่
แม่เฒ่า
แบบจ้ะ
มาเยี่ยมเยียนแม่เฒ่าก็บ่กินน้ำขอโทษขออภัยเนาะครับเนาะแม่เฒ่าเพิ่นบ่
อืม
เพิ่นเพิ่นบ่กินดิบ
เดี๋ยว
อืม อืม
รู้ว่าเปรี้ยว
สมบ่แม่นเปรี้ยว
จ้ะ อ่ะ
ครับผม ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ subscribe กดคายนะครับเนาะ
จ้ะ
ว่าจาใดที่พอเยี่ยมกับครอบครัวที่บ่ดีก็ขอโทษขออภัยอย่างเป็นอย่าง
กราบขอโทษเนาะค่ะ
ครับ เป็นอย่างสูงเนาะแม่เนาะครับสำหรับมื้อนี้ขอบ
จ้ะ มื้อนี้มีแขกแล้วเชิญมานำเนาะ
เออแม่เฒ่า
<laughs> จ้ะ
<laughs> แม่เฒ่า
มาแบบบ่ได้ตั้งใจนะพี่น้อง
<laughs> มาแบบบ่ได้ตั้งใจ มาหอดแม่เฒ่าว่ากับ เห็นมันแดงจึ้งครึ่งแม่เฒ่าเพิ่นมักเผ็ด
เพิ่นละ
เลยเพิ่นมาเพิ่นมาหยิบ
เพิ่นบ่กินเดียว
หน่อยหนึง อุ้ย ดิบบ่ล่ะว่าซั่นดิบเลยเพิ่นบ่กินนะครับ
กราบขอโทษอีกครั้งเนาะค่ะพี่น้อง
ขอโทษเนาะครับเนาะเพราะว่าผู้เฒ่าเนาะครับเนาะจังซี่ล่ะคนนั้น
จ้ะ
ต่างจังหวัดเฮาก็เป็นจังซี่นะครับ ครับผม สำหรับมื้อนี้ครอบครัวน้องเฟิร์นน้องฝน Channel ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย